ครับสวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมนะครับประจำวันศุกร์ที่12กรกฎาคมนะครับ ดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังคงปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ โดยเป็นภาพของการประคองตัวนะทั้งที่มี sentiment ลบนะฮะจากการลดลงของตลาดหุ้น NASDAQ แล้วก็ S&P 500 เมื่อคืนนะฮะแต่ว่าในส่วนของตลาดหุ้นบ้านเราก็ยังปรับตัวขึ้นได้นะครับซึ่งวันนี้ SET Index ก็บวกขึ้นไป 2.67 จุดนะฮะหรือว่าบวกขึ้นมา 0.2% นะครับปิดที่ 1,332 จุดมูลค่าการซื้อขาย 37,600 ล้านบาทนะครับ มีจำนวนหุ้นนะฮะที่ปรับขึ้นเนี่ยทั้งหมดโอ้โหถือว่าเยอะทีเดียวนะครับวันนี้306บริษัทนะครับแล้วก็มีหุ้นที่ปรับตัวลดลงเนี่ยแค่164บริษัทนะครับ ภาพรวมหลักๆในวันนี้ที่หนุนตลาดเนี่ยก็เป็นความคาดหวังของนักลงทุนนะ ที่มีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นนะครับกับ ทิศทางอัตราดอกเบี้ยโดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีการประเมินกันนะครับว่าเฟดเนี่ยอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ หลังจากที่เงินเฟ้อของสหรัฐที่มีการประกาศออกมาเมื่อคืนนี้ปรับตัวลดลง มากกว่าที่ตลาดคาดกันเอาไว้นะครับวันนี้ก็เลยเห็นแรงเก็งกำไรเนี่ยนะครับไปยังหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงนั่นแหละนะครับซึ่ง sector ที่ปรับตัวขึ้นเด่นและก็หนุนดัชนีในวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นกลุ่มพลังงานนะครับก็จะมีปตท.สผ.นะฮะไทยออยล์ กัลฟ์นะครับ แล้วก็กลุ่มอสังหานะครับส่วน sector ที่ปรับลงนะฮะกดดัชนีก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นำลงโดย KCE HANA แล้วก็ Delta นะครับทีนี้ไปดูรายตัวบ้างนะครับรายตัวที่ปรับตัวขึ้นโดดเด่นนะไล่กันที่กลุ่มแรกก่อนนะครับก็คือตัวปตท.สผ.นะครับวันนี้บวกขึ้นมา 0.33% ไทยออยล์บวกมา 0.47% บางจากบวกมา 1.37% SPRC บวกขึ้นมา 0.61% นะครับโดยภาพรวมเนี่ยนะครับก็ จะพูดว่าเป็น technical rebound ก็ได้นะครับหรือว่ามีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับจากที่ก่อนหน้านี้โดนขายมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันมีการย่อตัวลงมาแต่ว่าเมื่อคืนนี้เราเริ่มเห็นราคาน้ำมันดิบเนี่ยกลับมาฟื้นตัวอีกแล้วนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับที่ราคาน้ำมันดิบฟื้นตัวเนี่ยเป็นเพราะคนเนี่ยไปคาดหวังเชิงบวกนะครับจากการที่เงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาลงพอเงินเฟ้อมันลดลงเฟดก็จะลดดอกเบี้ยถ้าลดดอกเบี้ยปุ๊บนะครับมันก็จะทำให้ demand หรือว่าความต้องการพวกพลังงานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับอีกอันนึงก็คือค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยนะครับ ที่มันเคยแข็งค่ามาตลอดเนี่ยมันเริ่มอ่อนค่าพอมันอ่อนค่าปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะทำให้คนที่เขาไปซื้อน้ำมันนะครับที่ใช้สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับซื้อน้ำมันได้มากขึ้นพอซื้อน้ำมันได้มากขึ้นเขาก็จะใช้น้ำมันเยอะขึ้นนะนี่ก็คือตรรกะหรือว่า logic นะครับที่หนุนให้นักทุนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรในส่วนของหุ้นน้ำมันในวันนี้นะครับ ส่วนอีกกลุ่มนึงนะครับก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์แน่นอนนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของดอกเบี้ยลงเนี่ยนะฮะกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ต้องเป็นหนึ่งในเป้าหมายของการลงทุนนะครับแต่ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเรายังไม่ได้ให้น้ำหนักมากนะครับสำหรับกลุ่มอสังหานะเพราะว่าภาพอุตสาหกรรมโดยรวมช่วงนี้ยังถือว่าแย่มากนะครับเพราะฉะนั้นการปรับขึ้นของหุ้นในกลุ่มอสังหาวันนี้เนี่ยเรามองเป็นแค่ technical rebound หรือราคาหุ้นมันลงมาอยู่ในโซนที่แบบลึกมากๆ valuation มันเริ่มถูก PE มันต่ำนะครับแล้วก็มันเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลแล้วก็ให้ dividend yield ที่ค่อนข้างสูงประมาณ 7-8% มันก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ดึงให้คนเนี่ยเข้ามาทยอยซื้อ นะครับและอีกอันนึงที่ตลาดคาดหวังกันตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นในหน้าสื่อต่างๆพยายามลงกันมากขึ้นนั่นก็คือในเรื่องของ มาตรการกระตุ้นภาคอสังหาจากภาครัฐนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของการผ่อนเกณฑ์ผ่อนคลายเกณฑ์ LTV นะครับนี่คือประเด็นนะฮะที่ช่วย support นะครับกลุ่มอสังหานะครับ อีกตัวหนึ่งในกลุ่มสื่อสารวันนี้บวกขึ้นมาสวนชาวบ้านเขานะก็คือ InTouch นะฮะวันนี้สังเกตดูนะครับว่า Advance นี่ปิดลบนะฮะ True ก็ปิดลบแต่มีอยู่ตัวหนึ่งบวกขึ้นมานะครับนั่นก็คือตัว InTouch บวกขึ้นมา 1.35% นะครับ มันเป็นภาพในเชิงของ tactical นะครับพูดง่ายๆก็คือ InTouch เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยยัง laggard เมื่อเทียบกับ Advance อยู่พอสมควรนะครับ คือการลงทุนในหุ้น InTouch เนี่ย เราจะหามูลค่าเหมาะสมเนี่ยนะครับเราก็จะประเมินมูลค่า โดยอิงจาก NAV ของเงินลงทุนที่ InTouch ได้ไปถืออยู่เพราะว่า InTouch ได้เป็น holding company เนาะนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นของ InTouch ก็จะมี discount จาก NAV ที่ InTouch เนี่ยถืออยู่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหุ้นที่เขาถืออยู่เป็นหลักก็คือตัว Advance ปกติเนี่ยจะ discount ประมาณ 10-15% แต่ นะครับ สถิติที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่ InTouch กับ Advance จะจ่ายเงินปันผลไม่ว่าจะเป็นระหว่างกาลหรือประจำปีเนี่ย ราคาหุ้นของ InTouch มักจะมี discount จาก NAV เนี่ยแคบลง จากปกติ 10-15 นะครับแต่ถ้าในช่วงของที่มีการประกาศจ่ายปันผลเนี่ย ไอ้ discount จาก NAV ตรงนี้มันจะลงมาเหลือ 5-8% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เกณฑ์ 5-8% เนี่ยเทียบกับราคาของ Advance นะครับเมื่อวันก่อนหน้าที่ปิดอยู่ที่222 บาท ราคาหุ้น InTouch มันควรจะขึ้นไปที่ 76-79 บาท นะครับมันก็ยังมี upside จากราคาตลาดในปัจจุบันอยู่นะครับนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมตัว InTouch เนี่ยนะครับวันนี้ถึงบวกสวน Advance กับ True ขึ้นมานะครับทีนี้มาดูหุ้นที่ปรับตัวลดลงบ้างนะครับฝั่งที่เป็นลบเนี่ยก็คือฝั่งที่เสียประโยชน์จากค่าเงินบาทที่แข็งค่า ถูกไหมฮะ พอค่าเงินบาทมันแข็งค่าขึ้นมา แล้วมันทำท่าจะหลุด 36 บาท นะฮะซึ่งมันเป็นแนวรับจิตวิทยานะครับเป็นแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ย ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มกังวลกับหุ้นที่ มีรายได้จากการส่งออกเยอะๆนะครับกลุ่มแรกเลยคือกลุ่มส่งออกอาหารเครื่องดื่ม นะฮะเน้นไปที่ตัว ITC กับ SAPPE 2 ตัวนี้มีสัดส่วนรายได้จากการส่งออกค่อนข้างสูง วันนี้ ITC ลบไป 2.1% SAPPE ลบไป 2.3% ITC เนี่ยมีสัดส่วนรายได้จากการส่งออกคิดเป็น 90% ของรายได้รวม เซเป้คิดเป็น 70% ของรายได้รวม นั่นหมายความว่า ในช่วงที่ค่าเงินบาทแข็งค่าเนี่ย สองตัวนี้จะมี sentiment ลบกดดัน ตรงกันข้าม ถ้าวันไหนก็ตามค่าเงินบาทมันเริ่มอ่อนค่า นะครับสองตัวนี้ก็จะกลับมามีสีสันหรือว่าเป็นเป้าในการเก็งกำไร นะครับ อีกกลุ่มนึง คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็จะได้รับผลกระทบจากการที่ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาเช่นเดียวกันนะ แต่วันนี้ที่กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ลงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ค่าเงินบาทอย่างเดียว แต่มันเป็น sentiment จาก หุ้น tech ทั่วโลกเลย นะครับ โดยเฉพาะหุ้น 7 นางฟ้าในสหรัฐอเมริกาเมื่อคืน นี้ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรง นะครับ มันมีการขายปรับพอร์ต มันมีการหมุนกลุ่ม ลงทุนนะครับ ที่นักลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเขาขายหุ้น High Growth High PE หุ้นในกลุ่ม tech ออก เพราะก่อนหน้านี้มันขึ้นมาเยอะ พอสัญญาณในเรื่องของเงินเฟ้อมันลด เขารู้ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย เขารีบขาย แล้วไปซื้อพวกหุ้นที่มันเป็น value stock นะครับ เพราะฉะนั้นการลงของหุ้นกลุ่ม tech ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา มันก็เลยมากดดัน sentiment การลงทุนของหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ของบ้านเรา ประกอบกับค่าเงินบาทที่มันแข็งค่าขึ้นมาเนี่ย ยิ่งเป็นตัวซ้ำเติมนะครับ วันนี้เราเลยเห็นภาพของ KCE เนี่ยลบไป 2.1% HANA ลบไป 2% และปิดท้ายที่ Delta เนี่ยลบไป 1.38% นะครับ ทั้งหมดคือเก่งหลังเกมนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามครับ ขอบพระคุณครับ